ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้ผมมีเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น TT 4.75 นะครับ75 แรงม้าคันนี้ครับเป็นรถมือสองนะครับสภาพสวยนะครับผม สภาพสวยครับสภาพเทพมากครับคันนี้ใช้งานแค่1,900 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ครับ 1,900 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ครับ นี่ครับ สวยครับคันนี้ครับก็คือเก็บสีนะครับเก็บสีแค่ตัวใบมีดด้านหน้านะครับคันนี้ครับเก็บสีแค่ตัวใบมีดด้านหน้าครับ รถสวยมากเลยครับ พร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้ครับพร้อมใช้งานมากเลยครับ75แรงม้าครับคันนี้ ติดใบมีดของบูซีรีส์นะครับ ติดใบมีดของบูซีรีส์ครับคันนี้ครับ ส่วนผานรถคันนี้เป็นผานบุกนะครับติดมากับตัวรถครับเป็นผานบุกครับ ตัวนี้ก็ตั้งราคาไว้ที่ 780,000 บาทนะครับลูกค้า 780,000 บาทครับตัวนี้ครับ ลูกค้าจะซื้อสดหรือผ่อนกับ ทางไฟแนนซ์ได้ครับคันนี้ครับ สีเดิมนะครับดูครับสีเดิมครับ สีเดิมหมดครับ ดูล้อครับล้อยังเอี่ยมๆเลยครับ ดอกเหลือๆครับ นี้ยางหน้าครับ เหลือๆเลยครับเก็บสีแค่ตัวใบมีดด้านหน้านะครับ เก็บสีแค่ตัวนี้ครับ สีตัวเครื่องก็เดิมนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาดูรถก่อนได้นะครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับ ตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ รถพร้อมใช้งานครับ มีการรับ ประกันศูนย์ให้นะครับคันนี้ครับรับประกันศูนย์ให้3 เดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องอะไหล่นะครับอะไหล่ต่างๆนะครับหรือ ลูกค้าออกรถไปแล้วซีลมันรั่วอะไรก็ฟรีนะครับฟรีทั้งอะไหล่ฟรีทั้งค่าแรงของช่างนะครับ ถ้าออกรถจากร้านเรืองชัยของเราครับ ถือว่าสวยครับเดี๋ยวผมพาดูไม้นะครับ ไม้แท้นะครับไม้จริงเลยครับจากรถเลยครับ สตาร์ทก็ ปึ้งเดียวครับ นี่ครับ รถเดิมครับลูกค้าครับ ครับก็เช่นเคยครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ 091 ครับ 065 9271 ครับ 091 นะครับ 065 9271 ครับ เซลปิยะ ร้านเรืองชัยมอเตอร์ สวัสดีครับ